ห้าสิบเอ็ดลมมีแล้วครับเดี๋ยวดึงห้าสิบเอ็ดกันครับ สักครู่สักครู่ ถ้าดึงห้าสิบเอ็ดนะครับ
ลมอยู่ครับเลย น้ำรอดไปไหน
นะครับจับกล้องให้นะครับหนึ่ง ถ่ายหนึ่งครับหนึ่ง
เห็นได้ไหน
เขาจะดึงโหลด
เออเขาให้มาอยู่ค่ะเอาอาหาร อาหารเขาให้สี่พันแปดเฮ้ย
อ้าว ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ย เป็นได้ละบัดนี่ ปฏิลมน้ำกัน โอ้ยลงบ่ได้ซ้ำ ลงแล้ว
มันจมหลายแล้ว ขึ้นครับ ออกมา ยังบ่ทันขึ้นใช่ไหมครับจมอีกแล้วครับนี่ก็ได้ ถ้าห้องทางน้ำจะขึ้นอยู่เลยหาไม้ก่อน เอาครับเดี๋ยวเอารถขึ้นก่อนครับ นี่ครับเกมคู่แล้วครับดึงมาขึ้นซะเมื่อกี้นี่ สามสิบหกก็ลงละ เดี๋ยวสิดิ้นเบิ่งมันจะขึ้นอยู่บ่นี่ ข้างหน้ามันค่ำแล้ว ถอยไปหลังก็ลมอีก ดึงห้าสิบเอ็ดเนาะห้าสิบเอ็ดมันติดเมื่อกี้นะ ห้าสิบเอ็ดก็ลงเครื่องล้อแล้ว ว่าปลดโซ่ว่าสิมาดันเพิ่นเบิ่งว่า จมน้ำกันซ้ำ เอาเดี๋ยวผมเอาสามหกขึ้นก่อนครับ นี่นะครับมาเบิ่งยันม่าสิบเอ็ดครับ สิได้วินขึ้นเลยเพราะว่ามัน ลมสองคันเลย ต้องวินยันม่าสิบเอ็ดครับ สามหกก็ยัง ลมอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นวินเนาะ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้เปล่า แค่นี้เนาะครับเพิ่งดึงขึ้นครับ พอดีเอา สามหกลากขอนขึ้นมานำเนี่ย วินห้าสิบเนาะวินห้าสิบเอ็ดครับจังได้ขึ้น จังได้มาดึงคันนี้ขึ้น โอ้ลำบากแห้งครับ หน้าโน้นก็ยังลม เพื่อจะขึ้นได้ถ้าบวินห้าสิบเอ็ดก็ต้องได้หา รถมาดึงอีกมันคาโรตารี่เนาะ วินถอยหลังแล้วก็เอาไม้ ห้องล้อข้างหน้า แต่บ่คาโรตารี่มันก็จะขึ้นอยู่ โรตารี่มันค้ำ มันค้ำดินแหละ เพิ่นกำลังแล่นไปพุ่นเนาะ มาปั่นให้ตะกร้าให้นี่ แล้วก็พอครับบาทนี้เหลือ ตะกร้าอยู่โน้นหน่อยหนึ่ง กับให้นี่แหละครับ แล้วก็ให้นั่น ยังสามให้น้อยเนาะตะกร้ากับพ่อใหญ่ดอก ก็สิให้แม่ดำเอา แต่ว่ามื้อนี้ถ้ามันให้มันแล้วให้ใหญ่นี่นะครับถ้ามันสิแล้ว ก็คิดว่าสิแล้วอยู่บ่จังใด ถ้าบ่แล้วก็เหลือน้อยเนาะ แล้วให้ใหญ่ให้นี่ก็มีแฮงเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมเอารถขึ้นก่อนครับบาดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่อง YouTube เทวดาออนทัวร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม